สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์ออกจากโรงแรมมาแต่เช้าครับมาอยู่ที่บ้านบางใบไม้เดี๋ยวจะพาท่านลงเรือนะครับหางยาวเที่ยวคลองร้อยสายชมวิถีชีวิตท้องถิ่นนะครับว่าน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยครับ เพื่อนๆและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในเรือแล้วครับอยู่ในเรือหางยาวครับซึ่ง พาพวกเราเนี่ยล่องบริเวณที่เรียกว่าคลองร้อยสายครับชุมชนบ้านบางใบไม้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีบรรยากาศสองข้างทางนี้ก็เป็นต้นจากครับแล้วก็มีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ริมคลองต่างๆโอ้โห เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยน่าสนใจจริงๆฮะถ้าเกิดมีโอกาสอยากให้เพื่อนๆได้มาลองเที่ยวกันด้วยฮะบ้านบางใบไม้ครับสุดยอดฮะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราล่องเรือกันมาสักพักนะครับผ่านเส้นทางลำคลองต่างๆมากมายรวมถึงผ่านแม่น้ำตาปีผ่านวัดกลางซึ่งเป็นวัดที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยเป็นเงิน 40 บาทในสมัยนั้นนะครับมาบูรณะวัดนั้นไว้แล้วก็รวมถึงนะครับชุมชนต่างๆมากมายตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เกือบจะสิ้นสุดการล่องเรือของเราแล้วครับก็คือบริเวณของอุโมงค์จากนะครับซึ่งชื่อก็บอกครับในคลองบางเบิดแห่งนี้นะครับมีต้นจากอยู่มากมายแล้วก็เป็นลักษณะพิเศษคือต้นจากสองฟากฝั่งเนี่ย สูงชะลูดขึ้นไปบรรจบกันด้านบนจนเกิดเป็นอุโมงค์ซึ่งมีความยาวร่วมประมาณ300 เมตรครับมาที่นี่พลาดไม่ได้เลยสุดยอดครับ
ถ้าดูตามบริบทของพื้นที่ก็คือชนบทในตัวเมืองเรียกว่า5บก6น้ำคือ5ตำบลนะฮะที่อยู่ฝั่งบก6ตำบลนะฮะที่อยู่ฝั่งน้ำของอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งการเป็นอุโมงค์จากนี้คือ2ฟากฝั่งนะครับที่เป็นต้นจากนะครับโดยธรรมชาตินะฮะจากนี้ก็คือแนวเขื่อนนะฮะเป็นธรรมชาติลูกจากก็จะลอยไปติดฝั่งนะครับก็จะงอกออกมาทุกท่านตอนนี้ครับ ลองสงบกายวาจาใจ ความเงียบสงบฮะที่เราได้ก็คือได้ธรรมชาติได้ความรู้สึกที่ดีนะครับที่เรามาสัมผัสวิถีนะฮะนี่คือสิ่งที่สุราษฎร์ธานีเรามีนะครับให้กับทุกท่านมาเยือนสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีครับชมนกตกปูดูลิงหิ่งห้อยร้อยคลองล่องบางนี่คือพื้นที่คลองร้อยสายนะครับและจุดนี้ก็คือ วัดบางใบไม้นะครับตรงนี้สถานที่แห่งนี้คือตลาดประชารัฐบางใบไม้ครับเราก็จะมีทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่9 โมงเช้าถึง บ่าย 3นะครับมีของกินมากมายเดี๋ยวเราจะดูข้างในกันว่ามีอะไรน่าสนใจตามผมมาสิครับ
โอ้เธอจะดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด <laughs> นี่คือหมาตักน้ำของคนปักใต้ในอดีตก่อนที่จะมีวัสดุอื่นมาทดแทน กรรมวิธีในการผลิตยังมีอยู่ในปัจจุบันที่บ้านบางใบไม้ไปดูกันดีกว่าครับว่าเขาทำกันอย่างไร
ล่องเรือกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเดินดูวิถีชุมชนครับ จากที่เคยได้ยินว่าคนใต้ใช้หมาตักน้ำเอ๊ะ เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาท่านขึ้นไปดูครับ
นาของเราเดินทางมาลานวัฒนธรรมชุมชนความเข้มแข็งของชุมชนมันเกิดขึ้นจากใจของมนุษย์ ชุมชนให้แข็งแรงบ่งบอกถึงความรักตรามากี้เมื่อในล่วงตรงตัดตรงหวารักกันวายตรามากี้กันวายจะตามให้ประเทศไทยนั้นแข็งแรงเรามาแลกการทำจากกันดีว่าพี่น้องนะ
เรียวยอดเหมือน เป็นลำนะฮะเหมือนหอกเลยนะฮะปลายแหลมแต่ยอดภายในคือยอดนี้นะฮะอันนี้ก็คือยอดจากมันเอามา ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวก็จะแปรรูปให้ดูว่าการทำมาจากเป็นยังไงมันมีกรรมวิธีตรงที่การจัดและการสอดใบนะฮะ อันนี้ถ้าไปสัมภาษณ์นะคุณแม่บ้านใช้อะไรทำหมาจากทำได้สวยจังนะฮะใช้ผัวค่ะ ก็คือ
ครับได้เห็นแล้วนะครับเข้ามานี่
ทำไมต้องนั่งแยกกันนะฮะ
คำตอบ
เหตุผลถ้านั่งรวมกันกันไม่ได้นะเพราะว่า
อยู่ในมือผมนี่ครับหมาจากคืออะไร
เดี๋ยวคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้นะนั่งนินทากันงานไม่เสร็จ
คนใต้เรียก อุปกรณ์ชิ้นนี้ว่าหมาครับเป็นอุปกรณ์ซึ่งใช้ตักน้ำฮะแล้วเขาก็ทำขึ้นมา
นะครับอันนี้เห็นไหม
จากใบจากครับ
เริ่มจากการสอด
ก็เลยเรียกว่าหมาจากโอ้โห
เริ่มจากการสอดแล้วก็มีเทคนิค
สุดยอดจริงๆครับภูมิปัญญาชาวบ้าน
ของการ